สวัสดีครับผมผมเซลกอล์ฟนะครับ วันนี้เราอยู่ที่รถมือสองตุนกระตังนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถคันนี้เลย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมรอบคันกันก่อนเลย อันดับแรกมาเลยไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับคันนี้ กระจังหน้าแต่ง อาร์ เอส พร้อมโลโก้ Toyota คันนี้แม็กแต่งเป็นสี น้ำตาลออกทองทองนะครับ ยาง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางของอินโดนะครับ ตัวนี้ทั้งสี่ล้อเลย กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยว ไปเดินดูรอบคันกันครับ สีคันนี้มีเคลียร์มานะครับ สีคันนี้ สำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นไม่ต้องห่วงดูจากวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกจุด ด้านท้ายก็จะเป็นแบบไฟ สองชั้นไฟใหม่นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หลัง แล้วก็ปลายท่อใส่มาให้แล้ว ด้านขวานะครับของตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน เรามาต่อที่ภายในนะครับ รถสวยสะอาด พร้อมใช้ เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เพิ่มความ สว่างให้ภายในไม่ดูอึดอัด Vios คันนี้วิ่งมาแล้วแสนแปดนะครับใหม่ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบความบันเทิง วิทยุ แล้วก็ระบบปรับอากาศ ไล่ลงมาก็จะเป็น คันเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ พวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะครับ Vios ตัวนี้ พร้อม Airbag คูณ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับ มีระบบ central lock แล้วก็ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ในส่วน ด้านหลังผู้โดยสารจะมี ค้ำหลังมาให้พร้อมเบาะหนังสีครีมเหมือน คู่หน้าเลย ต่อมาก็จะมาดูตามซอกนะครับ ซอกเดิม ตะเข็บประตูเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่คมชัดนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน น็อตด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกัน กว้างขวาง จุของได้เยอะนะครับคันนี้ ยางอะไหล่ครบ เครื่องมือครบนะครับ ท้ายเดิม อ่า ซีลยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่ามีเคลียร์สีมานะครับ แต่ได้บอดี้เดิม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูฝากระโปรงก่อนเลย ฝาเดิมนะครับคันนี้แต่สีมีเคลียร์มาอย่างที่แจ้งไปนะครับ ฝาเดิม ฝาเดิม ตามซอกนี่นะครับ เครื่องยนต์ที่สำคัญนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าแรงม้า หนึ่งจุดห้า สี่สูบ เป็นรถที่ผมก็ใช้อยู่ทุกๆวันเหมือนกัน ไม่พอๆกันเลย ไม่จุกจิก เป็นยังไงบ้างครับลูกค้า ผมก็พาเดินดูรถรอบคันแล้วนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง เป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถปี สิบสอง หนึ่งจุดห้า ตัวรองท็อป ราคาเปิดที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีจองไม่ต้องจองด้วย ประกัน สอง ปีนะครับคันนี้ ลูกค้าที่สนใจรถคันนี้ผ่อนถูกๆ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย สามารถติดต่อหาผมได้เลย เดี๋ยวผมลงช่องทางการติดต่อเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะพามาดูรถอะไร เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ